ถ้าไอ้เนกไม่ผ่านเขาก็โทรบอก แบบมีอย่างนั้นอย่างนี้เขารู้ป้าชอบอะไรเขามีแล้วเขาก็จะโทรบอกให้เนกไปเอา
เออ อืมเหมือนเขาเขาอยากให้ได้กินว่างั้นเถอะ
เออ
เออ ตรงข้างหูต้องไอ้นี่หน่อย
อย่าเลี้ยงไว้เลยตัดแบบเหมือนเดิม
ข้างบนต้องให้ยาวหน่อยแต่ว่าข้างล่างให้สั้นเนาะมันรำคาญเนาะ เออเจ๊ตรงเขาเจ๊ตรงเขาทำมาขายหรือทำมาให้
ถ้าเป็นวันธรรมดา เขารู้ว่าป้าอยากกินอะไรเขาไปเขาจะโทรถาม
อืม
ว่าเอาอะไรมั่ง
อืม
อืม แล้วก็วันวันเสาร์วันอาทิตย์วัดเขาทำอะไรเขาก็จะเอามาให้
อืม เสาร์เสาร์อาทิตย์ที่วัด
แล้ว เราอยากกิน
วันพระหรือวันอะไร
ถ้าพูดของเราอยากกินอะไรอ่ะ เราก็บอกมาแล้วมันก็จะซื้อมาให้ เราก็ให้ตังค์เขา
อืม
เหมือนมีคนซื้อให้กินเหมือนกับมีคน หาอาหารให้กิน
แล้วน้องดำเขามากี่วันมาที
แล้วอาทิตย์ถึงจะได้มา ที่ตอนเย็นแล้วตอนนี้มันอะไรอ่ะพอสามทุ่มมันก็เดินทางไม่ได้แล้วอ่ะมันทำงานอ่ะ
ใช่
ทำโรงงานอ่ะมันลำบาก
เขาก็มาไม่ได้ว่างั้นเถอะ
มาไม่ได้แต่มาได้วันอาทิตย์ พอสามทุ่มไปแล้วอ่ะถ้าเราผ่านอ่ะ หนูก็ขี้เกียจจะคุยเขาอ่ะแบบว่า เขาก็ต้อง เรียกถามเรียกสอบเงี้ย นอกจากจำเป็น จำเป็นก็ต้อง ต้องมา ทีนี้ไม่เมื่อจำเป็นก็ใช้โทรคุยเอา แม่สบายดีแม่กินอะไรกินข้าวก็อะไรอะไรเงี้ยกินข้าวหรือยัง
อืม
ใช้โทรคุยกัน มีอะไรก็คุยกัน
ลูกชายเขามาดูบ้างไหมเขา
ฮะ
ลูกชายเขามาหามาดูบ้างไหม
ลูกชายใคร
อเนกอ่ะ
โอ้มัน มันก็เข้าเข้าออกในบ้านจะไปไหน
อืม ดีแล้วอยู่แบบมีลูกอยู่
ก็ไปไหนก็ได้มัน เมื่อวานจะไปถอนฟันที่อนามัยหนองยาง เขาปิด แล้วนี่ป้า มาเอายาที่เจ็บปากอ่ะ ทาทาทามันก็เลยหายแล้ว
อืม อ๋อเมื่อวานก็ปิดเหรอ
อืมเขาเขาเขาปิดอนามัย อนามัยก็ปิดเฉพาะทำฟัน ทำฟันก็ปิด
เราเป็นผู้สูงวัยมันเชื้อมันเข้าง่ายเนาะ
เกะกะไม่หูอ่ะ หัว เกะกะเปล่า
อืมก็เกะกะอยู่นะแต่ว่า
เอาออกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ ก็ว่างั้นนะ
อ่ะ อย่าไปไล่ตะเฮียนอีกนะ
อืม
อย่าไปไล่ตะเฮียนอีกนะ
ไม่ตุ๊กรับรองอย่างตุ๊กอะข้างบนตุ๊กเลี้ยงไว้อันนี้มันไล่ให้มัน ตรง
ถ้าพลยาวเกินไปป้าก็ไม่ชอบหรอก มันเป็น กระเทิงทั้งหน้า ป้าอยากให้ตัดเหมือนกับที่แล้วแล้วมา
อืมอืม
ตัดตรงนั้นเนี่ย
ตรงเดียวกันนี่แหละ
แล้ว แล้วก็เล็ม ไล่ทั้งหน้า ตัดผมเคยทำไงเอาอย่างนั้นอย่าอย่าเปลี่ยนทรงอย่าเปลี่ยนแปลง เอาทรงเดิมตลอด
อืม อ่ะข้างนี้น่ะ แค่นี้มันสั้นอยู่แล้วผมอ่ะมันสั้นแล้วไม่รู้จะสั้นยังไงแล้วทรงนี้อ่ะ สั้นกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วเนาะ แล้วพอมันยาวมามันก็แทงเราเนาะพูดถึงเนาะ ช่วงช่วงล่าง ช่วงบนมันสั้นอยู่แล้ว ใจอยากให้ยาวซะด้วยซ้ำ
วัดวัดเลยไม่ได้ไปเข้าพรรษา
อืม
เข้าพรรษาวัดป้าไม่ได้ไปหรอก
ตุ๊กก็ไม่ได้ไป
เขาทอดผ้าป่าป้าก็ทำไอ้พุ่มผ้าป่าไป ให้ให้ตรงมาเอา อะไรก็ให้ตรงทำให้ เพราะโรงงานข้างวัดมันเป็นกันแยะ แล้วเราสูงอายุ แล้ววัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีด ไม่รู้
ไปก่อน
ของ ของตรงฟ้า <coughs> เคยไปเอาวันที่หนึ่งที่สองวันนี้ไปเอาวันที่สี่ ไอ้ของที่เราเคยเอาอ่ะของมันแยะ
ไปเอาไหมอ่ะ
ตอนนี้ของใจมันตรงกันอ่ะ ของที่เราเคยกินเคยใช้เป็นน้ำมันน้ำปลาหรือว่าเป็นอะไรทุกอย่าง
หมด
มันหมดแต่ยังไม่ถึงเวลามาลง แต่เราไปไอ้ของที่เราต้องการมันไม่ไม่ไม่เหมือนอย่างใจที่เราจะเอา ก็ได้อย่างอื่นมาเหมือนกับน้ำปลาเนี้ยน้ำปลาไม่เอาไม่ใช่ที่ปลารสไม่เอาของป้ายังมีอยู่
อืมกินที่ปรสเหมือนกัน
กินที่ปลารสอย่างเดียวน้ำปลาอย่างอื่นไม่เอา วันนี้ที่ปลารสไม่มีมีแต่น้ำปลาอย่างอื่นป้าก็ไม่เอา เพราะเดือน ใช้คนเดียวไม่หมดขวด
ข้าวสารอะไรงี้ก็มีนะ
โอ้ยมีทุกอย่างเนี่ย ข้าวสารก็ อย่างที่เราพอกินได้ไม่แข็งอ่ะ เขาเรียกข้าวหอมมะลิอ่ะ
ไอ้คนละครึ่งเขาไม่รับเนาะไอ้ร้านเนี้ย
ไอ้คนละครึ่งอ่ะ หรือว่าไอ้อะไรเราชนะน่ะ ป้าไม่มีหรอก
เปล่าเขาเขาไม่รับเนาะที่ร้านอย่างเงี้ย
ไม่มี
เขาไม่รับเนาะ
สงสัยไม่รับเหมือน ลืมเอาท่อเอาท่อเขาเขาได้ในเราชนะ
อืม
ก็เอาร้านไอ้เล็กเนี่ยแต่ร้านไอ้เล็กอย่างนี้ไม่รับแล้ว
ทำไมไม่รับแล้ว
ไม่รู้ ร้านอี อีซี
ร้านตุ๊กก็มีนะแต่ว่าซื้อเนี่ยพวก
ร้านอีซิมมันก็ไม่รับแล้ว มันยุ่งยากมั้งตู้ขายของมันเองดีกว่ามั้ง
มันเสียภาษี
อืม เอามันของมันเองขายมาจริงๆไม่ต้องเดือดร้อน
คือคือเขากลัวภาษีย้อนหลังกันมั้ง แต่จริงๆมันก็เสียอยู่แล้วอะไรยังไงไงมันก็เสียมันหลบไม่ได้อยู่แล้ว มันหลบไม่ได้หรอกไงก็ มันก็เสียอยู่แล้วล่ะยังไงก็
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ห้า เงินสูงอายุก็ออกแล้ว เงินพิการนี่เนี่ย ก็ออกพร้อมกัน คนละแปดร้อย แต่เดือนหน้าจะเป็นวันที่หก วันที่ห้ามาสองเดือนเนี้ย
เงินสูงอายุออกทิ้งเท่าไหร่
แปดร้อยของป้าได้แปดร้อยไอเนก ไอเนกมันยังได้แค่หกร้อยอยู่เอ้ยแปดร้อยกันพิการ ไอเนกก็แปดร้อยไอเด่งก็แปดร้อย
ใครอ่ะ
ก็ลูกไอเนกไหม
อ๋อมีอีกเหรอ
อ้าว
มีลูกพิการด้วยเหรอ
ก็ลูกอีเตี้ยเขาไง ไม่ใช่ท้องเดียวก็น้องดำ น้องดำมีคนเดียว
โอ้มันก็เจ้าชู้เนาะ
อืม ป้าไม่อยากพูดกับมัน พูดกับมันดีกับมันขอตั้งเงิน เดี๋ยวร้อย
แล้วเมียนี้เขาอ่ะเมียนี้เขาเป็นไงดีไหม
ดีไม่ดีก็ไม่เคยพูดกันเนี่ย
ไม่เคยพูดกัน
เขาก็อยู่ของเขาเราก็อยู่ของเรา
เออก็แปลกเนาะ
เราก็ดีแสนดี ใช้ไปไหนเราก็ให้ตังค์มัน ร้อย
เขาเรียกว่าเราเราก็เป็นคนเรา
อยู่ๆมา คนคนนี้ไม่รู้เขาคิดยังไง เวลาเขาไม่ดีเขาไม่พูดด้วยหรอก แม้แต่ลุงก็ไม่พูดด้วยลุงจนลุงตายเลยเขาก็ยังไม่มาสนใจเลย
ไม่พูดด้วยเหรอ
ไม่พูดแล้ว ทำไมก็แล้วดูไปกันแล้วกัน ฟ้าดินก็รับรู้ยังไม่ถึงเวลา
เขากันเขากันกันแรง ก็แปลกเนาะ ยังไงไม่พูดกับแม่เนาะแม่ผัว
แต่ใครก็ไม่รู้ก็หาว่าเราสำคัญ มันเป็นคน ไม่แต่ผัวมันอยู่กันมันเคยมาถึงถึงเหมือนผัวเมียไหม มันก็เดินเข้าเดินออกมันเฉย
ยิ่งเราแก่แล้วก็ต้องมาดูแลเนาะ
แกงก็ไม่พ้นไอ้เนกทุกวันนี้ เอายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดธันวาพอดีมาออกมา
อืม
ติดปีเดียวไปธันวาก็ออกธันวา
ลูกหลานถ้าเป็นอย่างนี้
ทุกวันนี้ อยากให้แม่ จับเอาไป ให้มันทรมานมันได้เข็ด
อืมอย่าไปนี่ ถ้ามันเปลี่ยนตัวได้ก็ดี
ขนาดเป็นปีอ่ะ มันออกมานิสัยก็เหมือนเดิม
นิสัยก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แปลกเนาะ
งานก็ไม่ไม่ทำ
โอเค
หางานทำให้ดีๆก่อน กูไม่เอาเนี่ยร้านเอร้านใหญ่ตรง
ทรงผู้ใหญ่นะคะ ยังไงพี่ตุ๊กตาก็ฝากร้านเสริมสวยTUKTA SALON and BABER ด้วยนะคะ แล้วก็ YouTube ร้านเสริมสวยTUKTA SALON and BABER นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้มีคลิปดีๆ ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ก็ซอยผมทรงผู้ใหญ่เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนนะป้า